วันนี้เราจะมาทำหมูนึ่งสมุนไพรนี่ครับ ตะไคร้ปลูกไว้หน้าบ้าน ก็ใช้ทำกับข้าวได้ ก็ มาเด็ดเอาก้านใบออกก่อนเอาเฉพาะหัวล้าง มีหอมแดง กระเทียม ล้างๆหน่อยนะครับทำความสะอาด เพราะหอมแดงเนี่ยบางครั้งก็ทิ้งไว้มันก็จะมีพวกเชื้อราขึ้น นี่ครับมีทั้งใบมะกรูดนะครับ ส่วนประกอบก็จะมีใบมะกรูดตะไคร้หอมแดง พริกชี้ฟ้า ที่หมูก็จะใช้หมู สันคอหมูที่ซื้อมาตลาดนะครับ ก็เดี๋ยวจะ ผสมไก่ไปด้วยพอดีมีไก่เหลืออยู่ เพราะฉะนั้นก็ล้างทำความสะอาดก่อน สะเด็ดน้ำนะครับ กระทะก็ เนี่ยใช้ถาดนี่เป็นถาดสแตนเลส เป็นภาชนะในการใส่ส่วนผสมทั้งหมดที่จะเอาลงไปนึ่งนะครับ มะกรูดนี้ก็ฉีกเอาก้านออกฉีกเอาก้านออกนะครับเอาเฉพาะใบเพื่อที่ ใบมะกรูดเนี่ยจะได้คลายกลิ่นหอมระเหยออกมาให้ได้เยอะที่สุด นะครับก็เด็ดเข้าไปสัก สี่ห้า ใบเพื่อเพิ่มความหอมให้กับ นึ่งหมูของเรา ตะไคร้ก็ทุบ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 แล้วก็หั่นเป็น หั่นเป็นชิ้น สองสาม ชิ้นนะครับส่วนปลายมันก็ทิ้งทิ้งไปก็ได้ มีตะไคร้นี่ใส่สองหัวนะครับ อันนี้ก็นี่เป็นพริกไทยดำนะพริกไทยดำ ทุบทุบทุบแล้วก็ใส่เข้าไปพริกไทยดำนี่ก็จะเพิ่มความหอมให้กับ เนื้อหมู เดี๋ยวเรามาปรุงกันก็ใส่เกลือไปสัก นิดหน่อยนะครับเกลือจะใส่เยอะเดี๋ยวเค็ม ใส่เกลือเสร็จก็ตามด้วย ผงชูรสหรือผงปรุงรสที่จะเพิ่มรสชาติให้มันดีขึ้นไม่ต้องใส่เยอะนะครับ ใส่เยอะ ตามด้วยน้ำตาลน้ำตาลก็จะเพิ่มความอร่อยให้กับเนื้อหมูและไก่ ครับ นี่ ซอสหอยนางรมซอสหอยนางรมนะครับหอยนางรม ใส่เข้าไปไม่ต้องเยอะ แล้วก็ตามด้วยซีอิ๊วขาว ซีอิ๊วขาวหยอดลงไป แล้วก็นี่อะไรซอสปรุงรสฝาเขียวปรุงฝาเขียวนะครับ นี่ เสร็จแล้วก็ คนๆให้เข้ากัน มันเข้ากันให้ทั่ว เพื่อที่ซอสต่างๆที่เราปรุงลงไปเนี่ยจะได้ซึมเข้าไปในเนื้อเนื้อหมูและไก่ เสร็จแล้วก็ตั้งซึ้งที่จะนึ่งแล้วก็ใส่ ซึ้ง ตั้งนึ่ง ไว้ปิดหม้อไว้
อ้าว
ครับอันนี้ก็คือเสร็จแล้ว น่ากินไหมครับ